ดาวพิมพ์ทองเผยนาทีวูบกลางกองถ่าย เพรงลับแล ถ่ายในถ้ำอากาศน้อย ทำเอาทีมงานใจหายใจคว่ำกันทั้งกองครับเพราะระหว่างที่ดาวพิมพ์ทองวชิราคมครับหวานใจของหนุ่มพอสลันนั้นครับกำลังเข้าฉากในละครเพรงลับแลที่ถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรีครับเกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดเกือบล้มเนื่องจากรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องโชคดีที่ทางผู้จัดครับเออิสริยาสั่งเตรียมพร้อมรถฉุกเฉินในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาไว้ ในกรณีที่สถานที่ถ่ายทำมีความเสี่ยงโดยดาวพิมพ์ทองครับเผยถึงนาทีในวันนั้นว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งผ่านไปไม่นานค่ะเรายกกองถ่ายกันไปถ่ายทำที่เขาบินซึ่งช่วงนั้นอากาศมันร้อนมากถ่ายทำกันในถ้ำจะสาหัสกว่าปกติแล้วฉากวันนั้นดาวมีซีนถ่ายทำในถ้ำเยอะมากแทบจะอยู่ในถ้ำตลอดแล้วอากาศในถ้ำมันน้อยอับอับชื้นๆประกอบกับทีมงานนักแสดงหลายคนแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายปากถ้ำเราต้องเดินลงไปข้างล่างถ้ำอีกอากาศก็จะน้อยมากการถ่ายทำในช่วงเช้าเราปกติไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอตกกลางคืนจำได้ว่าตอนนั้นเกือบจะเป็นลมซีนสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีอาการวูบๆหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมรู้สึกหายใจไม่ได้เต็มที่ทีมงานเลยรีบให้เจ้าหน้าที่จากรถฉุกเฉินมาดูอาการแล้วเอาถังออกซิเจนมาให้เราสูดอากาศเข้าไป นั่งอยู่พักใหญ่จนอาการดีขึ้นไม่รู้สึกอื่นๆมึนๆก็เดินหน้าถ่ายทำต่อไป ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีอาการเพลียสะสมมาตั้งแต่ตอนเช้า ขอบคุณนักแสดงทีมงานพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีตอนนี้ละครเร่งถ่ายทำกันเต็มที่เพราะมีคิว on air วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นกำลังใจและติดตามกันเยอะๆนะคะดาวพิมพ์ทองเธอกล่าวครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ